สวัสดีพี่น้องพ่อแม่ลูกหลาน ทุกคนทุกคนสบายดีกันอยู่บ่เมื่อนี้คุณแม่พรแสวงพามาซื้อของ มาอยู่ตลาด คุณแม่มาเห็นอัน คุณแม่มาเห็น คุณแม่จะมาซื้อของคุณแม่ซื้อของไหวตุจีนคุณแม่จะมาซื้อไก่เห็นเป็ดคุณแม่ ก็เลยตัดสินใจเอาเป็ด อยู่ในตลาดเด้อพี่น้องพามาเบิ่งเป็ด แม่จะซื้อ อันนี้อยู่ตลาดบ้านของคุณแม่อยู่ชุมชนอยู่ตรงนี้ นี่ เดินบอก ตลาด คุณแม่มาซื้อ ไก่ได้เป็ดคุณแม่มาซื้อไก่ได้เป็ด เห็นเป็ดมันงาม ขาเพิ่นสแกน คนละครึ่ง ตัวไหนละตัวที่เอา
220เนี่ยเกิด อันนี้นึกว่าไม่ถึงเนี่ย กิโล3 ขีดเอ๊ะ3 ขีดครึ่งอะ
ซื้อ
นึกว่าไม่ถึง
ไก่ได้เป็ด เป็ดขายกับปลา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาด ไหวแล้วบ่มีคน ตัวไหนของที่ของสั่งไว้ว่าหัน
เนี่ยตัวนี้
จำได้เหรอ
เนี่ย
<laughs> ฉัน
ตั้งไว้มุมนี้
โอเคไปฝือค่อย ตลาดถ้ายังบึงตลาดเด้อว่าเขาขายยังแน่ ตลาดก็ซ้ำนี่ล่ะ บ่มีหยังมากมายตลาด ยามมื้อเช้ามันไหวแล้ว ตลาดในชุมชน
อุ้ยเซฟฟี่เหรอคะ สะเดาไหมจ๊ะสะเดาหวานหวานค่ะ
มันแต่เขา
ไม่
มารีวิวเหรอ
มารีวิวขายสะเดาให้
ชิมให้เลยมาชิมให้เลยสะเดาหวานหรือว่าขมคะ
อัน นี้สะเดานี้จริง
เร็วเร็วรีวิวถุงเท้าหน่อยราคา
สะเดาค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ปาดังค่ะ
จริงๆนี่ จะสะเดามาอยู่ในปลาดังบอกแม่ค้าเจ้านี้
สะเดาแถมปลาดุกนะคะ
<laughs> ใจดีนั่นเห็นบ่ซื้อปลาเดา
สะเดาแถมปลาดุกค่ะ
ซื้อปลาสะเดาแถมปลาดุก
เดี๋ยวรีวิวพี่มั่ง
จานนี้ขายเสื้อผ้า
ขายถุงเท้าค่ะ3
นะ
คู่ 50ถูกถูก
คุณน่ะ
ใช้วันชนะก็ได้คนละครึ่งก็ได้ แต่ว่าป้ายไม่รู้หายไปไหนเสียแล้ว
นะ นั่น
ใช้คนละครึ่งได้นะมาสแกนได้เลย
มันเงียบ ช่วงนี้มันโควิดมันเงียบเนาะใครๆก็อยากขาย
จ้าจ้าใครๆก็อยากจะนะ
ถ้าใครเห็น วิวนี้ อยากจะมาช่วยอุดหนุนกันตลาดประดังเราก็ไม่ได้เงียบมันก็ยังคึกคืนอยู่พากันมาเที่ยวเด้อ
ใช่ใช่ถูกต้องมาเที่ยวนะคะ
เพราะว่า แต่ละชุมชนมันก็มี การค้าขายมีความแตกต่างที่นี่ก็มีหลากหลาย
ใช่ใช่
ที่ค้าขายเสื้อผ้าก็มีอันนี้สตอก็มีเนาะ
ค่ะค่ะขอบใจน้อง
เดี๋ยวคนมาเที่ยวไงคนมาเที่ยวก็จะได้มาซื้อ นี่คุณแม่สิพายางไปตลาดอีกหม่องหนึ่ง เนี่ย ตลาดอะไรตลาดอยู่ในป่าที่พี่น้อง เห็น อยู่ในประมาณว่าอยู่ในป่ากับบ่มี ตลาดอิสลามขายผัก เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่ง